สวยมาก สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ค่ะ ทะเลบัวแดง อำเภอหนองหาน จังหวัด Udonthani ค่ะ เราจะพาไปร่องเรือชมบรรยากาศ แม่น้ำใหญ่มาก แล้วก็ไปชมบัวแดงที่สวยงามกันค่ะ เดี๋ยวเราไปล่องเรือกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลบัวแดงแล้วค่ะ ตอนนี้หกโมงเช้าเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรล่องเรือกันค่ะ อันนี้สองคนคนละร้อยห้าสิบบาท เรือลำละสามร้อยแต่ถ้าหกคนลำละห้าร้อยบาท สองค่ะ
Oh, just when I quit being lonely, just when I found something special, I threw it all away.
นี่เรามากันสองคนแล้วก็เรือลำเล็ก แต่ถ้ามากันหลายคนก็จะเป็นเรือลำใหญ่
The clock is ticking at midnight. I keep on watching the time pass
ค่ะค่ะอ่ะ อันหน้าอันนี้
but I just can't walk away. Just can't walk away.
นี่เราใส่เสื้อชูชีพแล้ว พร้อมไปชมทะเลบัวแดงแล้วไปกันเลย
Oh, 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 oh.
พระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้ ใหญ่มาก พื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ เราจะเห็นดอกบัวแบบบานสวยเป็นล้านๆดอก
But I just can't walk away. Just can't walk away. Oh, oh,
นี่เรามาถึงกันเวลาหกโมงเช้านะ เป็นเวลาที่จะชมดอกบัวบานที่สวย ช่วงหกโมงเช้าถึงสิบโมง จะเป็นช่วงที่ดอกบัวกำลังสวยเลย ดอกบัวนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ธรรมชาติจัดสรรได้สวยมาก โอ้เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ ก็จะมีนกบินเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีสัตว์น้ำ มีปลา มีพืชน้ำ มีบัวสาย บัวสีชมพู เขาบอกว่าที่นี่เป็นดอกบัวที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะ เราจะมองเห็นดอกบัวเป็นล้านๆดอกมองไปสุดลูกหูลูกตาเลย สวยมากเป็น Unseen Thailand เรามากันตอนเช้าอากาศเย็นสบายมาก ลมเย็นมากเลย สดชื่น บึงหนองหาน พื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่แห่งประเทศไทย ทะเลบัวแดง ที่เรียกว่าทะเลเพราะเราจะเห็นดอกบัวสีแดง มองไปนู่น สุดลูกหูลูกตาเลย ตอนนี้ดอกบัวกำลังบานทุกดอก เมืองไทยเรานี่โหมีของดีเนาะต่างชาติยังมาเที่ยวเลย สวยมาก
ช่วงพีคอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี แนะนำช่วงเช้ามืดถึงช่วงสายๆจะฟินสุด เพราะอากาศดีแดดไม่ร้อน
นี่เราไปล่องเรือกันมาชมบรรยากาศบริเวณทะเลบัวแดงกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คือโอ้เต็มอิ่มกับธรรมชาติสวยงามมากๆเลย อากาศเย็นสบายมากๆเลย แนะนำเลยค่ะ ใครมาเที่ยวอุดรอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ ทะเลบัวแดง Udonthani ค่ะ สวยมาก ทริปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ